สาเหตุของโรคไตเนี่ยไม่ได้มีแค่ทานเค็มหรือว่าทานอาหารที่มีโซเดียมสูงนะคะ แต่ว่ายังมีอีกหลาย ๆ ปัจจัยที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้ไตเนี่ยทำงานผิดปกติไป ทั้งในเรื่องของพันธุกรรม โรคประจำตัว พฤติกรรมการกิน การใช้ชีวิตนะคะ ซึ่งส่งผลให้ไตเนี่ยทำงานลดลง จนอาจจะทำให้การขับน้ำออกจากร่างกาย หรือว่าการขับของเสียหรือสารพิษต่างๆเนี่ยทำได้ไม่เต็มที่นะคะ จนทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องฟอกเลือดเพื่อทำงานทดแทนไตนะคะ ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยอาจารย์มีคำเตือนถึง 5 กลุ่มเสี่ยงโรคไตนะคะ ลองเช็คดูว่าเราเนี่ยอยู่ใน 5 กลุ่มนี้หรือเปล่า ถ้าหากว่าอยู่ในกลุ่มนี้เราจะได้ดูแลไตกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เพื่อรอดพ้นจากภาวะไตวายไตเสื่อมและรอดจากการฟอกเลือด ใครอยากรู้แล้วว่ามีกลุ่มไหนบ้างที่เสี่ยงกับโรคไตมากๆนะคะ ตามอาจารย์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับกลุ่มที่1นะก็คือในกลุ่มที่มีโรคประจำตัวที่ทำให้เกิดไตวายไตเสื่อมนะคะ โรคไตวายไตเสื่อมเนี่ยบอกก่อนว่าอยู่ดีๆเขาไม่ได้เกิดมาเองนะคะ เขาจะต้องมีโรคต้นทางนะที่เป็นสักระยะหนึ่งและหลังจากนั้นเนี่ยส่งผลทำให้เกิดปัญหาไตวายไตเสื่อมนะคะ ซึ่งโรคเหล่านี้ก็คือโรคเบาหวาน โรคความดัน ไขมันในเลือดสูง SLE ลงไต รวมไปถึงเกาต์หรือว่ามีปัญหาเรื่องกรดยูริกสูงนะคะ โรคเหล่านี้เนี่ยจะส่งผลต่อเส้นเลือดในไตนะคะทำให้เกิดความดันสูงในไตนะคะ หรือว่าในหลอดเลือดไตนะ ซึ่งจะทำให้ไตเนี่ยเสียหน้าที่ และทำให้ค่าไตเนี่ยลดลงลดลงเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นลองเช็คตัวเราเองสักหน่อยหนึ่งว่าเรามีโรคประจำตัวเหล่านี้หรือเปล่า เบาหวานความดันไขมันเกาต์หรือ SLE นะคะ ถ้ามีแนะนำว่าให้ตรวจสุขภาพไตเป็นระยะระยะนะคะ และถ้าหากว่าเราเนี่ยมีปัญหาว่าค่าไตเริ่มลดลงเนี่ยให้ไปดูแลโรคประจำตัวเหล่านี้อย่างเคร่งครัดนะคะ ใครที่มีความดันสูง ใครที่มีน้ำตาลสูง หรือว่าไขมันในเลือดสูงเนี่ยไปพยายามปรับพฤติกรรมการกินการใช้ชีวิตการพักผ่อนการออกกำลังกายเนี่ยให้ดี ถ้าหากว่าโรคต่างๆเหล่านี้ดีขึ้นเนี่ยค่าไตของเราก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะคะ และมาถึงกลุ่มเสี่ยงกลุ่มที่2นะคะก็คือกลุ่มที่ชอบทานอาหารรสจัดนะคะ หลายๆคนมักจะเข้าใจว่าคำว่าอาหารรสจัดหมายถึงว่าอาหารที่เผ็ดจัด แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันรวมไปถึงเผ็ดจัด มันจัด เค็มจัด แล้วก็หวานจัดนะคะอันไหนที่เป็นอาหารที่แบบรสจัดเหล่านี้นะคะ จะส่งผลต่อเส้นเลือดของเราโดยตรงนะคะ ถ้าคุณกินเค็มจัดสิ่งที่จะตามมาก็คือคุณอาจจะได้ความดันโลหิตสูงนะคะ และความดันโลหิตสูงไปสักระยะหนึ่งมันจะมีผลต่อเส้นเลือด ก็คือทำให้เส้นเลือดเกิดการอักเสบเกิดการอุดตัน รวมไปถึงเส้นเลือดฝอยในไตนะคะ จนทำให้มีปัญหาไตวายไตเสื่อมตามมาได้ เพราะฉะนั้นเค็มจัดทำให้เกิดความดันและทำให้เกิดไตวายได้ ถัดมาก็คือหวานจัดอันนี้จะทำให้เราเป็นเบาหวานนะคะและสุดท้ายถ้ายังคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้เบาหวานลงไตอันนี้ก็ไตวายเช่นเดียวกันถัดมามันจัดนะคะหรือว่าอาหารของมันของทอดเครื่องในสัตว์หรือว่าหมู3ชั้นอะไรอย่างนี้นะคะกลุ่มนี้เนี่ยไขมันสูงมากๆคอเลสเตอรอลสูงมากๆจะเสี่ยงทำให้เกิดเส้นเลือดอุดตันจากไขมันเหล่านี้นะคะซึ่งจะไปอุดตันเส้นเลือดบริเวณไตเช่นเดียวกันซึ่งทำให้ไตขาดเลือดไปเลี้ยงอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาไตวายไตเสื่อมตามมาได้ถ้าหากว่าใครที่ชอบกินอาหารรสจัดเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นหวานจัดมันจัดหรือเค็มจัดนะคะให้รู้ไว้เลยว่าอาหารเหล่านี้ทำอันตรายกับไตมากๆถ้าเรากินแบบนี้เนี่ยติดต่อกันหลายๆปีนะรับรองเลยไตพังไม่รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นลดลงมาสักนิดนึงเพื่อสุขภาพของไตของเรานะคะ ถัดมากลุ่มเสี่ยงอันที่3นะคะก็คือคนที่มีพฤติกรรมไม่ชอบดื่มน้ำหรือว่าดื่มน้ำน้อยเป็นประจำนะคะไตกับน้ำเนี่ยเป็นของคู่กันมากๆเลยเพราะว่าไตเนี่ยมีหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกายในรูปของปัสสาวะนะคะซึ่งต้องใช้น้ำนั่นเองถ้าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยดื่มน้ำไม่เพียงพอหรือเป็นคนที่ดื่มน้ำน้อยเป็นประจำนะคะจะทำให้ไตเนี่ยต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือพยายามที่จะเอาของเสียออกแต่ว่าตัวช่วยเนี่ยไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ดื่มน้ำน้อยเป็นประจำก็เสี่ยงที่จะทำให้ค่าไตลดลงและก็เสี่ยงที่จะเป็นโรคไตได้นะคะรวมไปถึงถ้าหากว่าเราเนี่ยดื่มน้ำน้อยๆนะคะจะเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะนะคะติดเชื้อบ่อยๆทำให้ไตวายได้เช่นเดียวกันรวมไปถึงถ้าดื่มน้ำน้อยจะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยทำงานได้ไม่ดีเลือดไปเลี้ยงไตได้น้อยลงก็จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของค่าไตลดลงไตเสื่อมได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นใครที่มีนิสัยดื่มน้ำน้อยไม่ชอบดื่มน้ำนะคะรู้ไว้เลยคุณคือกลุ่มเสี่ยงที่จะเสี่ยงที่จะเป็นโรคไตมากๆนะคะไปดื่มน้ำให้เพียงพอเน้นเป็นน้ำเปล่านะคะวันหนึ่งให้ได้สักประมาณ 2-2.5 ลิตรและดื่มอย่างถูกวิธีก็คือเฉลี่ยดื่มทั้งวันนะคะไม่หนักไปตอนเช้าไม่หนักไปตอนเย็นนะเฉลี่ยดื่มตื่นเช้ามาปุ๊บ2แก้วหลังอาหารทุกๆมื้ออย่างละ2แก้ว2แก้วไปเรื่อยๆนะคะเอาให้ได้สักประมาณ 8-10 แก้วหรือว่า 2-2.5 ลิตรแค่นี้คุณก็จะปลอดภัยจากโรคไตวายไตเสื่อมแล้วค่ะ และมาถึงกลุ่มเสี่ยงอันที่4นะก็คือคนที่ใช้ยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อเป็นประจำนะคะโดยเฉพาะยาแก้ปวดในกลุ่ม NSAID หรือว่า non steroid นะคะยาแก้ปวดในกลุ่มนี้เนี่ยเป็นยาแก้ปวดที่เอาไว้ระงับปวดหรือว่าเอาไว้คลายกล้ามเนื้อเวลาที่เรามีอาการปวดค่อนข้างจะรุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าใช้ได้ไหมสามารถใช้ได้แต่คำเตือนก็คือไม่แนะนำให้ใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆแบบติดต่อกันนานหลายๆเดือนอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเขาจะส่งผลต่อสารโพสตาแกลนดินนะคะซึ่งจะทำให้เกิดการหดตัวของหลอดเลือดฝอยในไต เมื่อไหร่ที่หลอดเลือดฝอยเกิดการหดตัวเลือดไม่เข้าไปเลี้ยงไตนะคะ เมื่อนั้นเนี่ยค่าไตลดลงแล้วก็ไตวายได้นะคะ มีการเก็บข้อมูลนะก็คือในกลุ่มของคนที่ใช้ยาแก้ปวดในกลุ่ม NSAID นะคะ ระยะเวลาที่สั้นที่สุดที่ทำอันตรายกับไตจนทำให้แบบว่าไตวายไตเสื่อมจนต้องฟอกเลือดนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 5-6 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเสี่ยงมากๆ แค่คุณใช้ยาในกลุ่มนี้ติดต่อกันแค่ 5-6 เดือน คุณมีโอกาสที่จะฟอกเลือดสูงมากๆ แนะนำว่าการใช้ยาในกลุ่มนี้เนี่ยต้องใช้ภายใต้คำสั่งแพทย์อย่างเคร่งครัดนะคะ และใช้ในระยะเวลาที่จำกัดเท่านั้น และมาถึงกลุ่มเสี่ยงอันที่ 5 นะคะ ก็คือกลุ่มที่ทานอาหารเสริมมากจนเกินไปนะคะ ไตเนี่ยมีหน้าที่ขับของเสียหรือว่าขับสารพิษต่างๆเนี่ยออกจากร่างกาย เมื่อไหร่ที่เราเนี่ยทานอาหารเสริมเยอะจนเกินไป อันนี้จัดอยู่ในกลุ่มของของเสียหรือว่าของอันตรายกับร่างกาย ซึ่งเป็นหน้าที่ของไตที่จะต้องกำจัดออกนะคะ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยทานอาหารเสริมหรือว่าทานพวกกลุ่มสมุนไพรเสริมต่างๆเนี่ยเยอะจนเกินไป มันก็เป็นหน้าที่หลักๆของไตที่จะต้องกำจัดออก ยิ่งทานเยอะไตยิ่งต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นนะคะ และอันตรายอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในกลุ่มของอาหารเสริม หรือว่ามาในรูปของสมุนไพรก็คืออาจจะมีการแฝงของโลหะหนักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสารตะกั่วสารประหลอดนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำอันตรายกับไตแบบขั้นรุนแรงมากๆเลย กินแป๊บเดียวนะคะ สัปดาห์หนึ่ง2สัปดาห์เนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยไตวายและอาจจะต้องฟอกเลือดได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่แบบว่าอยากจะทานอาหารเสริม หรือว่าอยากทานสมุนไพรเสริมนะคะ อาจารย์แนะนำว่าปรึกษาแพทย์ที่ดูแลนะคะ เพื่อความปลอดภัยของไตของคุณนะคะ ก็ครบไปแล้วกับ 5 กลุ่มเสี่ยงนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงที่จะเป็นโรคไตมากๆนะคะ เช็คตัวเองใครอยู่ใน 5 กลุ่มนี้นะ แนะนำดูแลไตอย่างใกล้ชิดนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะว่ามีกลุ่มไหนบ้างนะคะ อันที่ 1 ก็คือกลุ่มที่มีโรคประจำตัวที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดไตวายไตเสื่อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดันไขมัน SLE หรือว่าเกาต์นะคะ โรคเหล่านี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไตวายไตเสื่อม เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ไม่อยากเสี่ยงที่จะไตวายไตเสื่อมให้ไปดูแลโรคเหล่านี้ให้ดีนะคะ กลุ่มเสี่ยงอันที่2นะก็คือคนที่ชอบทานอาหารรสจัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวานจัดมันจัดเค็มจัดนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้ไตของเราเนี่ยต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้น เสี่ยงที่จะเกิดความดัน เสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานและไขมันในเลือดสูงได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ยดูแลในเรื่องของอาหารได้เนี่ยเราก็จะรอดปลอดภัยจากโรคต้นทางที่จะทำให้เกิดโรคไตได้นะคะ และมาถึงกลุ่มเสี่ยงอันที่ 3 ก็คือกลุ่มที่ดื่มน้ำน้อยเป็นประจำหรือมีนิสัยไม่ชอบดื่มน้ำนะคะ อันนี้เนี่ยจะเสี่ยงที่จะทำให้ไตขาดน้ำหรือว่าไตเนี่ยทำงานได้ลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นเน้นย้ำดื่มน้ำเปล่าให้ได้วันละ 2-2.5 ลิตร คุณจะลดความเสี่ยงของการเกิดโรคไตไปได้มากๆค่ะและมาถึงกลุ่มเสี่ยงอันที่ 4 ก็คือคนที่ชอบใช้ยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อในกลุ่ม NSAID ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆนะคะ อันนี้เนี่ยเสี่ยงมากๆ เพราะเขาทำให้เส้นเลือดฝอยในไตเนี่ยเกิดการหดตัวเลือดไปเลี้ยงไตได้ไม่ดีนะคะ ไตวายไตเสื่อมได้ กินติดต่อกันสักประมาณ 5-6 เดือน คุณจะเสี่ยงที่จะไตวายและต้องฟอกเลือดมากๆและสุดท้ายอันที่ 5 นะคะ ก็คือในกลุ่มที่ชอบทานอาหารเสริมหรือว่าในรูปของสมุนไพรนะคะ มากจนเกินไป ถ้าทานเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าทานเยอะจนเกินไปมันเหมือนกับเป็นการเพิ่มภาระงานของไตนะคะทำให้ไตเนี่ยต้องกำจัดสิ่งส่วนเกินเหล่านี้นะคะและที่น่าอันตรายไปมากกว่านั้นก็คืออาจมีการแฝงพวกโลหะหนักต่างๆสารตะกั่วสารประหลอดเนี่ยอยู่ในยาเหล่านี้ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังถ้าอยากทานอะไรปรึกษาหมอเจ้าของไข้ก่อนทุกครั้งนะคะเพื่อความปลอดภัยของสุขภาพโดยรวมและสุขภาพไตและเราจะได้ห่างไกลจากโรคไตวายไตเสื่อมนะคะก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะอาจารย์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะช่องสุขภาพดีๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบเข้าใจง่ายแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงสุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ